และรางวัลนักกีฬาตัวทำยอดเยี่ยมค่ะได้แก่นนทนันท์สมบัติหลายจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ค่ะคุณวิโรจน์อยู่กับเราก่อนนะคะมอบรางวัลกันต่อเลยค่ะ
ใช่ค่ะ รางวัลนักกีฬาตัวเสิร์ฟยอดเยี่ยมได้แก่กิติพงษ์พลหารค่ะจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพร้อมกับทุนการศึกษามูลค่า 5,000 บาทค่ะ
นี่ค่ะตัวเสิร์ฟยอดเยี่ยมของเรานะคะ
นักกีฬาตัวชงยอดเยี่ยมได้แก่วัชรพลนะคะคำแก้วจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะนี่แหละค่ะทรอฟี่ตัวชงยอดเยี่ยมนะคะ
ขอบพระคุณคุณปราโมททูปบูชาด้วยนะคะ
ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมได้แก่ สกุลชัยดับโศกค่ะจากท่าขอนยางพิทยาคมค่ะ และในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณคุณวิโรจน์บุญสิริรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งนะคะ รางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าได้แก่ เมธวัฒน์ร่วมชาติค่ะโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐมค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆนะคะนี่แหละค่ะคุณพัทรพงษ์มอบเสื้อแจ็คเก็ต MVP จากโวลต์นะคะ อย่างเท่เลยค่ะอย่างเท่เลยนะคะ
ค่ะ
นี่คือ MVP ค่ะขอเสียงด้วยนะคะ
นี่
โอเคยอดเยี่ยมมากๆโอกาสนี้เดี๋ยวเราขอขอบพระคุณคุณพัฒนพงษ์หนูพันธ์ที่ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัล MVP ค่ะ
มอบรางวัลรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟาซิโอไฮบริดมูลค่า 52,900 บาทให้กับผู้เล่นทรงคุณค่าค่ะ
นี่ก็เท่มากเลยนะคะ สุดยอดค่ะ